น้ำสองลิตร
ต่อไฮเตอร์สองมิลลิลิตร
ไฮเตอร์สองมิลลิลิตรพี่จะจำได้ไหม
จดเลย
ค่ะเราเราจะเตรียมน้ำฟอกสะอาดสำหรับเนื้อเยื่อในการฟอกขาว ซึ่งเราจะเตรียมแบบอย่างง่ายกันนะคะ อ่ามีอะไรบ้างคะน้องปาล์ม
น้ำสะอาดก็คือน้ำกรอง สองลิตรก็ได้
อ่าใช้น้ำกรองสองลิตร
ต่อไฮเตอร์สองมิลลิลิตร
ต่อไฮเตอร์สองมิลลิลิตรอ่า
ค่ะ เดี๋ยวไปเอาน้ำ
อ่าไปเอาน้ำต้องเป็นน้ำสะอาดเป็นน้ำกรองนะคะ ใช้สองลิตร แล้วก็ใช้ไฮเตอร์สองมิลลิลิตรเพื่อที่จะเตรียม น้ำฟอกที่จะได้ออกมาเป็นน้ำสำหรับฟอกเนื้อเยื่อพืชตรงนี้นะคะ ตอนนี้ ปาล์มกำลังไปเอาน้ำน้ำกลั่นนะคะ หรือน้ำกรองที่สะอาดแล้วเราก็จะมาเตรียมกัน โดยไฮเตอร์เราจะใช้ไฮเตอร์สีฟ้านะคะ แล้วก็ หลอด แท่งตรงนี้เราอาจจะใช้เป็นพลาสติกก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นเป็นหลอดแก้วก็อาจจะทำให้แตกได้ แต่ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ป้องกันการชำรุดเสียหายแตกนะคะได้เหมือนกัน เพื่อที่เราจะมาเตรียม น้ำล้าง
ใช่
ฟอกสีน้ำล้างฟอก
ฟอกชิ้นส่วนพืช
อ่า
เป็นการถ้าสมมติว่าเราเติมไฮเตอร์ลงไปในน้ำนี้นะคะเป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวแทนการเข้าเครื่องออโตเคลฟ เป็นการเตรียมน้ำสะอาด
เตรียมน้ำสะอาด
สำหรับฟอกค่ะ
อ่าสำหรับฟอกชิ้นส่วน
ฟอกชิ้นส่วน ใช่
ค่ะ ไม่ถูกหรอก
ส่วน <laughs> กับขวดนี้เราสามารถใช้ขวด อะไรก็ได้
ขวดอะไรก็ได้สะอาดไหม
สะอาดแต่ต้องสะอาด
อ่า ต้องสะอาดนะ
แล้วก็มีฝาปิดให้สนิท
เราต้องเขบไหมขวดนี้
ไม่ต้องเขบค่ะแค่ล้าง
อ่า ขวดนี้ไม่ต้องเขบ
ล้างสะอาด
อ่าล้างให้สะอาดแล้วก็ให้แห้งแล้วก็มีฝาปิด
ใช่
อ่าไม่ไม่ไม่ต้องเขบขวดอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
เนาะอ่าโอเคค่ะ อ่ะทีนี้
ทีนี้เราก็มาเตรียมโดยการ
มาเตรียม
น้ำกรอง
อ่า
สองลิตร
น้ำกรองสองลิตร
ต่อไฮเตอร์สองมิลลิลิตร
ต่อไฮเตอร์สองมิลลิลิตรเพราะฉะนั้นสองมิลลิลิตรอันนี้มันมันไม่ละเอียดเราก็ใช้ตัวเล็กแทน
ใช่
อ่าใช้ตัวเล็กตัวนี้แทนสองมิลลิลิตรเนาะทีนี้ อ่าเราก็จะตวง เลย นี่เป็นตัวอย่างเราออกไว้ก่อนนะ
ทำไมถึงต้องตวงสองลิตร
อืมทำไมถึงต้องสองลิตร
เพราะว่าเราจะได้ปริมาณน้ำหลายขวด
อ๋อน้ำ
ยิ่งเรา น้ำเยอะก็คือเราทำแค่ครั้งเดียว
อ่า ครั้งเดียวเก็บไว้ให้ใช้ได้
ใช่
เป๊ะ เป๊ะเลย นี่เป็นการเตรียมน้ำสะอาดเพื่อที่จะใช้ในการ ล้างฟอกเนื้อเยื่อของเรา ง่ายนะคะอันนี้อย่างง่าย
ใช่น้ำเหลือเราต้องเทใส่ขวดหนึ่ง
ก็กะว่าให้สมมติถ้าเราไม่เป็นขวดแบบนี้เราเป็นขวดอย่างอื่นเราก็กะให้ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ใช่
เราจะใช้ครั้งละห้าสิบ
ใช่
ห้าสิบมิลลิลิตร
ใช่ค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร
เวลาเราเวลาเราล้าง
อ่าใช่
เราใช้สองครั้ง
ใช่
เออสองครั้งนะ อันนี้ทำไงคะเทเลยใช่ไหม
อันนี้ก็เทกรอกได้เลยค่ะ
อ๋อเทกรอกได้เลย พร้อมไหมคะอ่าอันนี้ก็คือเทกรอกได้เลยเป็นน้ำสะอาดเอาไว้ทำอะไรนะคะน้องฟ้า
ไว้สำหรับเตรียมน้ำฟอกฆ่าชิ้นส่วน
อ่า เป็นน้ำสะอาดสำหรับเตรียมไว้ฟอกฆ่า
ชิ้นส่วนพืช
ชิ้นส่วนของพืช อันนี้ได้ไหมหรือยาวเยอะไปเนาะ
ได้ เดี๋ยวไปค่ะอาจจะลดลงมา
เออ ฉะนั้นพี่เทคืนได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ดีจังเลย
อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณสักสิบขวด
อ๋อเหรอ
ต่อน้ำสองลิตร
ปาล์มไปเป็นครูสอนซะ สอนดีมากเลยอ่ะ เป็นอาจารย์ซะ
พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
สอนจากคนไม่เข้าใจให้เข้าใจได้ ใจดีด้วย มหาลัยนะ ก็จะอย่างนี้ไว้เรื่อยๆนะคะไว้เรื่อยๆเก็บเป็นเป็น เอาไว้ให้เด็กเนาะให้เด็กทำ
ใช่
ทีนี้ถ้าสมมติเราใช้หมดนี่ เราก็ไม่ต้องล้างใช่ไหมหรือต้องล้าง
ถ้าใช้หมดนี่เหรอคะ
ค่ะใช้หมดอย่างสมมติว่าขวดที่เราใช้หมดเราต้องล้างขวดไหมที่จะเอามาใส่
อาจจะต้องล้างน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
แล้วก็
ความความสะอาดเนาะ